ออกกำลังกายแบบนี้ทุกวันจะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวได้นะคะ ง่ายๆใน ห้า ขั้นตอนนะคะ ใครพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันกับพี่การได้เลยค่ะ กับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้พวกเราเนี่ยอบอุ่นร่างกายทุกๆครั้งนะคะ ก่อนการออกกำลังกายนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องของการป้องกันกล้ามเนื้อฉีกขาด ป้องกันเอ็นอักเสบได้นะคะ และจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะออกกำลังกายได้ทนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอบอุ่นร่างกายก่อนทุกครั้งที่จะเริ่มออกกำลังกายนะคะ กับเคล็ดลับที่สองนะคะ ที่จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยได้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวนะคะ ก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ สำหรับในเรื่องของความสม่ำเสมอเนี่ยมันจะเป็นการที่จะทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงทั้งในส่วนของปอดหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ อันนี้เนี่ยได้สุขภาพมากๆเลย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะคะ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยควรจะได้สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ครั้งละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที อันนี้ก็จะช่วยให้สุขภาพดีแบบมากๆเลยนะคะและเคล็ดลับที่สามนะคะ ก็คือให้เหนื่อยแบบปานกลางก็พอนะคะ ไม่ต้องถึงกับเหนื่อยมากนะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยมากเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องหยุดการออกกำลังกายไปหลายๆวัน และอาจจะมีผลกระทบกับโรคประจำตัวต่างๆที่เราอาจจะมีได้ อย่างเช่นหัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือว่าโรคเกี่ยวกับหัวใจแล้วก็หลอดเลือดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเอาแค่เหนื่อยปานกลางก็พอ ซึ่งวิธีการที่จะเช็คว่าการออกกำลังกายแบบเหนื่อยปานกลางเนี่ยมันคือแบบไหนนะคะ ก็คือในขณะที่เรากำลังออกกำลังกายอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะพูดเป็นประโยคสั้นๆได้นะคะ ยังฟังรู้เรื่องอยู่นะ อันนี้เนี่ยเรียกว่าเหนื่อยแค่ปานกลางนะคะ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราเหนื่อยมากๆ เราจะไม่สามารถที่จะพูดออกมาเป็นประโยคหรือแม้กระทั่งพูดเป็นคำได้เลยนะคะและมาถึงเคล็ดลับที่สี่นะคะ ของการออกกำลังกายให้ได้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวนะคะ ก็คือการดื่มน้ำชดเชยเหงื่อที่สูญเสียไปเนี่ยให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราออกกำลังกาย หนึ่ง สิ่งที่เราเสียไปคือน้ำ สอง ก็คือเกลือแร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือการดื่มน้ำเสริมเข้าไปให้เพียงพอเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถที่จะรันต่อได้อย่างแบบว่าไม่ติดขัดนะคะ ทำให้สุขภาพหัวใจ ทำให้สุขภาพปอด สุขภาพกล้ามเนื้อเนี่ยดีมากๆเลย เลือกดื่มเป็นน้ำเปล่านะคะ อาจจะเป็นน้ำเย็นก็ได้น้ำอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ มีประโยชน์เหมือนกันเลย และถ้าหากว่าใครที่เสียเหงื่อมากๆ ก็อาจจะดื่มเป็นพวกน้ำเกลือแร่ที่ชดเชยเกลือแร่ที่เสียไปก็ได้เหมือนกันเช่นเดียวกัน แต่ให้เลือกชนิดที่มีน้ำตาลน้อยๆ อันนี้ก็จะปลอดภัยแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ และมาถึงเคล็ดลับอันที่ห้านะคะ อันนี้เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะ ให้เลี่ยงการออกกำลังกายในสถานที่ที่ร้อนจัดๆนะคะ อย่างเช่นการวิ่งกลางแจ้งหรือว่าการวิ่งตั้งแต่ตอนบ่ายอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความเสี่ยงของการเกิดลมแดดหรือว่า heat stroke ได้นะคะ ลมแดดหรือ heat stroke เนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าอันตรายมากๆ อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายในที่ที่ร้อนจัดนะ อาจจะเลือกออกกำลังกายในช่วงเวลาที่แดดไม่จัดจนเกินไปนะคะ และให้อยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก ก็จะทำให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยได้สุขภาพดีได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ ครบไปแล้วนะคะกับ ห้า เคล็ดลับง่ายๆของการออกกำลังกายให้ได้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้างนะ อันที่หนึ่งอบอุ่นร่างกายทุกครั้งก่อนออกกำลังกายนะคะ ป้องกันกล้ามเนื้อฉีกขาด ป้องกันเอ็นอักเสบนะคะ อันที่สองออกกำลังกายสม่ำเสมอนะคะ เพื่อความแข็งแรงของปอดหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อนะคะ สาม เอาแค่เหนื่อยปานกลางก็พอนะคะ ไม่แนะนำให้เหนื่อยมากจนเกินไป จะกระทบกับโรคประจำตัวนะคะ หรือบางคนถ้าเหนื่อยมากเกินไปอาจจะทำให้ไม่อยากออกกำลังกายไปเลย อันที่สี่ ให้พยายามดื่มน้ำหรือว่าดื่มน้ำเกลือแร่เพื่อชดเชยเหงื่อหรือว่าน้ำที่สูญเสียไปนะคะ ให้เพียงพอนะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสดชื่น ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีตามปกตินะคะ และสุดท้ายอันที่ห้านะคะ ห้ามออกกำลังกายในที่ที่อากาศร้อนจัดนะคะ เพราะว่าเสี่ยงต่อลมแดดเสี่ยงต่อฮีทสโตรกมากๆเลยนะคะ ก็ไปทำห้าข้อนี้กันนะคะ เราจะได้สุขภาพดีแล้วก็อายุยืนยาวจากการออกกำลังกายกันนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การและสุดท้ายนี้ขอให้พวกเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งกายและใจนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ